ครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มันมีเสียงลมผมต้องขออนุญาต ก็ อยู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FNN Channel นะครับหายใจอีก <laughs> ก็โอเคก็ ผมมี3ช่องแรกก็อยู่กับ King Action นะครับ แต่ก่อนผมมี2ช่อง ปืนผมก็มี โหดขึ้นนะครับ โอเคครับก็จะลองไปเล่นกันเลย เดี๋ยวหาห้อง <coughs> ตกใจหมด โอ้โห โอ้โห เยี่ยม ห้องเต็มหมดเลย โอ้โห โอ้โห ลองหน่อยปะ แหลกมากครับเพราะเขาแหลก เดี๋ยวเห็นไหมยังค้างเลยเห็นนะ เสียงก็ เฮ้โคตรเท่ เอ๊ะอันนี้มันเป็นดาบสไนใช่ปะ เราก็ต้องเอาสไนไป โอเค ยิงได้แล้วตัวหนึ่ง เสียวอ่ะรู้สึกจะเสียวไงไม่รู้ โอ้ฝั่งนี้มีคนเฝ้าไม่ต้องกลัวหรอก แต่ฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้ตายกันยัง โอ้เฝ้ากันแล้วเฝ้ากันหมดเลย ไม่ปุ่มลืมปรับวะ ปุ่มไม่ถนัดเลยอะ โอ้ค้าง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 แหลกแหลกแหลก อ้าว โอเค ต้องปล่อยโอ้โห โคตรค้างเลย แต่มันก็ค้างไม่ค่อยมากเหมือนครั้งที่แล้วนะ ครับผม เราต้องให้มันหายค้างก่อน โอเค โอ้ ปัง โอ้โหครับ เฮ้ยหุยเว้ย ปังดีครับโดนยิง <laughs> แม่งเอ้ย อุ้ย เดี๋ยวโอ้ยเฟสกูว่าแล้วค้างอะไร ก็แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ รอบนั้นถือว่าโมฆะไปนะครับ คือ เริ่มใหม่ ไม่รู้ทักมาไหมผมเลย ออกระบบเลย ปะเล่นต่อดีกว่า สายฟ้าผมมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ไปทำอะไร ก็ไอ้ปืนผมลืมบอกไปครับว่า ปืนทุกปืนอ่ะผมอัพ ไปหมดแล้ว ปืนที่แบบ VP เช่นปืนอย่างเงี้ย เนี่ยผมอัพหมดแล้ว ทุกปืนเลย ทุกปืน ทุกปืนเลย ผมก็จะเติมอีกรอบ เดี๋ยววันนึงขอรับแป๊บ ปะไปเล่นกันดีกว่าปะ ลองมาเล่นด่านสไนป์โอ้โห ไม่เป็นไร เอ้ยนี่ไง พูดปั๊บมาปั๊บ แต่ว่ามันมีเด็กคนเก่ง ดูแววละ ผมเบื่อมากกับการเก็บสไนผมไปใช้ เฮ้ยผมต้องปรับปุ่มกระโดดตรงนั้น หมั่นไส้ว่ะ แหม มึงมาดิ มึงมาดิ เดี๋ยวหลังด้วย หลังด้วย แป๊บนึง แป๊บนึง ผมขอปรับแป๊บ ผมไม่ถนัดเลย อะไร แป๊บนึงนะครับ ขอปรับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เยี่ยมกระเทียมดองครับ เอ๊ะ อะไรเหรอ อ่ะ มันต้องหันมาดูแน่เลยว่ะ อะไร อะไรอ่ะ ยิงผมไม่ตาย โคตรเท่ ทำไมมันใส่กระสุน โอ้ โอ้ย กระโดดดิ ไม่กระโดดวะ เอ้า ไอ้นี่มาจากไหนวะ เดี๋ยวให้มันหันมาก่อน มึงหันมาดี หลังใช่ไหม ชัดเจน ผมว่ารอบนี้มีโรสเซอร์ มีโรส อยากรู้ความหมายไปแปลเองแล้วกัน เหมือนไส้อะ เอ้า เมื่อกี้ผมจะยิงไม่โดน เฮ้ย เสียงแม่งเท่อ้าว ผมอยากได้วามาก บาเลตอะ ผมอยากได้วา อะไรของเองอะ เต็มหัวไปดิ เสียงครั้งนี้ค่อนข้างแรงๆหน่อยครับ โอเค เอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ นี่ ของจริง โคตรจะเซียน เออกระสุนจากไหนก็อุ้ยติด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  เอาไม่ไปละ ทางนั้นผมกลัว ทางนี้ เพียบ โอ้โห อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งก็ดีใจไป เฮ้ย เรานำเว้ย ยิงดิ ไอคนเก่ง วาอัพเต็มนี่ เดี๋ยวผมเห็นนะตรงนี้ ทำไมมันกดกระโดดไม่ค่อยโดนนะ โอ้ เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้า ปัง โอ้ มันหายไปไหนแล้ว โอ้นู่นนู่นปะมันแอบ มันแอบ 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 ผมเห็นนะ ผมเห็นนะ <laughs> จะแอบเหรอ ถามว่าผมรู้ได้ไง ผมตาทิพย์ครับ <laughs> เพื่อนๆคงงงปะว่า รู้ได้ไงวะเฮ้ย อะไรประมาณนี้ โอ้ ไม่กล้าจะตาย โอ้โห สไนผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ครั้งนี้เป็น EP ที่15นะครับ โอ้โห โอ้ย เกือบ อะไรของเอง เอ้า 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 ติด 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 บ้าแล้วร้องเพลงไปด้วย เออ เอา วิวาอัพเต็มขอเลย ปัง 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 เอ้ามันตายแล้วเหรอ นี่วาใช้แม่นว่ะเฮ้ย วาอัพเต็มเว้ย เดี๋ยวให้มัน มาก่อน กูเจอแล้ว โคตรว่าวเลย เอ้ามันตายแล้วตายหมดเลย ตายหมดด้วย มีดขึ้นสนิมอ่ะคิดดู ชนะ ชนะแล้วเว้ยนั่น ได้ที่หนึ่งว่ะเอาว่ะ11ตาย2อ่ะคิดดูทำเป็นเล่นว่ะ แล้วก็แค่นี้แล้วกันนะครับก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนั้นนะครับก็ ไม่กด ตรงนั้นแหละ อย่าลืมกดในคลิปผมจะไม่รู้ตรงไหน โอเคก็ไปแล้วนะครับ กดได้ไลค์ด้วยย้ำนะเนี่ยไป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 ละ อ๋อไปครับ คลิกมันได้เลยแล้ว ก็กดพร้อมกดไลค์ให้ผมได้ป่ะ หนึ่งไม่เล่นสอง
ของไม่ได้แล้วอันเนี้ยปืนอ่ะ เมื่อกี้ผมไปเล่นมาเล่นไม่ได้เสียแต่ไม่ได้ยินเสียงแค่เดียวเอง